สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาแชร์ไอเดียการแต่งตัวชุดนักศึกษาทั้งหมด 10 ลุคด้วยกัน ว่าเวลาเราไปเรียนเนี่ยเราสามารถ mix and match ชุดแบบไหนได้บ้าง เพราะว่าทุกที่คือรันเวย์นะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
สำหรับลุคที่ 1 นะคะ ก็จะเป็นเสื้อนักศึกษาคอจีนบวกกับกระโปรงความยาว 16 นิ้วนะคะ แล้วก็มีรองเท้าผ้าใบหุ้มข้อ Converse สีน้ำเงิน แล้วก็มีเสื้อแจ็คเก็ตยีนนะคะ เอาไว้คลุมทับ ก็สำหรับลุคนี้นะคะ ก็จะให้ความรู้สึกเท่ๆ สบายๆ สามารถใส่เป็น everyday look ได้เลยค่ะ สำหรับลุคนี้นะคะ ก็จะเป็นเสื้อนักศึกษาคอจีนตัวเดิมเลย แต่ว่าเปลี่ยนเป็นกระโปรงทรง A ความยาว 18 ค่ะ แล้วก็มีรองเท้าหนังเอาไว้เข้าคู่กัน ให้ความรู้สึกเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยๆสำหรับลุคที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นเสื้อนักศึกษาคอบัวบวกกับกระโปรงพีทมีขอบความยาว 16 นิ้วค่ะ แล้วก็จะมีรองเท้าหนังมีส้น หรือไม่เนี่ยเราสามารถเพิ่มเสื้อกั๊กกับเนคไทเข้าไปได้ค่ะทำให้ลุคนี้เนี่ยดูเหมือนสาวญี่ปุ่นที่เดินอยู่แถวๆย่านฮาราจูกุค่ะ แล้วก็ทรงผมเนี่ยเราสามารถติดกิ๊บน่ารักน่ารักอย่างนี้เพื่อเพิ่ม detail ให้กับผมของเรานะคะ จะได้ดูมีอะไรมากขึ้น ลุคต่อไปนะคะจะแค่ถอดเสื้อกั๊กตัวนอกออก
แล้วก็เปลี่ยนเป็น blazer สีดำนะคะ
ก็สำหรับลุคนี้เนี่ยจะให้ความรู้สึกเท่ๆ เป็นสาวมั่น มีความมั่นใจในตัวเองสำหรับทรงผมเนี่ยจะปล่อยหรือว่ามัดก็ได้นะคะ ดูดีเหมือนกันลุคที่
ลุคที่
5 เนี่ยจะมีความเรียบร้อยหน่อยนะคะ ก็คือเราจะใส่เสื้อนักศึกษาธรรมดาบวกกับกระโปรงพีทความยาว 28 นิ้วค่ะ แล้วก็มีรองเท้าแวนสีดำ หรือไม่เราสามารถ mix and match เป็นรองเท้าผ้าใบยี่ห้ออื่นก็ได้ค่ะ ส่วนทรงผมเนี่ยจะปล่อยหรือว่ากิบขึ้นหรือว่ามัดรวบก็ได้ค่ะ ก็ให้ feel คนละแบบเลย ลุคที่ 6 เนี่ยจะไม่มีอะไรมากค่ะ แค่สวมเสื้อยีนทับไปเลย ก็ยิ่งทำให้ดูเหมือนสาวถาปัตย์เข้าไปอีกค่ะ ลุคที่ 7 นะคะ จะเป็นเสื้อนักศึกษาทรงบอยบวกกับกระโปรงพีทมีขอบตัวเดิมเลย ในคลิปเนี่ยจะใส่เป็นเนคไทสีเขียวบวกกับคาร์ดิแกนสีเขียวนะคะ ให้เข้าคู่กัน ส่วนรองเท้าเนี่ยจะเป็นรองเท้าบูทยาวสีดำนะคะเสริมส้นด้วยให้ feel เหมือนสาวเกาหลีเรียนอยู่โรงเรียนโซปาอะไรอย่างนี้ ส่วนทรงผมนะคะจะติดโบว์ข้างหลังลุคที่ 8 เนี่ยจะแค่เปลี่ยนเป็นเสื้อคาร์ดิแกนสีเทานะคะ ส่วนลุคที่ 9 นะคะจะแค่ถอดอ c เซสซอรี่ต่างๆออก แล้วก็สวมแจ็คเก็ตทับ สำหรับลุคสุดท้ายนะคะ จะเป็นเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาวคู่กับกระโปรงพีทความยาว 16 นะคะ แล้วก็จะมีเนคไทสีดำเอาไว้ควบคู่กัน ส่วนรองเท้าเนี่ยจะเป็นรองเท้าหนังนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับลุคชุดนักศึกษาแต่งไปเรียนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟิวได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย